สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้มาอีกแล้วค่ะ เมื่อวานเราซื้อฟืนมาไว้ก่อไฟผิง วันนี้เราก็จะเก็บใส่ในห้องเก็บฟืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แตนขนไปได้ครึ่งหนึ่งละ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะฟืน บางอันเขาก็ตัดมาให้ชิ้นใหญ่ บางอันเขาก็ตัดมาให้ชิ้นเล็กเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น แต่ละปีแต่ละปีเราก็ต้องหาฟืนเก็บไว้ก่อไฟผิงหน้าหนาวนะคะ นี่ค่ะ ปวดหลังปวดเอว โอ้ย ประมาณ 15 รถสามล้อเนี่ย ตั้งแต่ขนมาตั้งแต่เช้าเหงื่อแตกพลั่กๆหน้ามันแผลบอยู่เนี่ย แล้วบังเอิญโชคดีวันนี้มีแดดด้วย แดดดีวันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่แตนก็จะขนไปใส่ที่ห้องเก็บฟืน ใส่ถุงมือ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้มาอีกแล้วค่ะ เมื่อวานเราซื้อฟืนมาไว้ก่อไฟผิง วันนี้เราก็จะเก็บใส่ในห้องเก็บฟืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แตนขนไปได้ครึ่งหนึ่งละ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะฟืน บางอันเขาก็ตัดมาให้ชิ้นใหญ่ บางอันเขาก็ตัดมาให้ชิ้นเล็กเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้น แต่ละปีแต่ละปีเราก็ต้องหาฟืนเก็บไว้ก่อไฟผิงหน้าหนาวนะคะ นี่ค่ะ ปวดหลังปวดเอว โอ้ย ประมาณ 15 รถสามล้อเนี่ย ตั้งแต่ขนมาตั้งแต่เช้าเหงื่อแตกพลั่กๆหน้ามันแผลบอยู่เนี่ย แล้วบังเอิญโชคดีวันนี้มีแดดด้วย แดดดีวันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่แตนก็จะขนไปใส่ที่ห้องเก็บฟืน ใส่ถุงมือ ฟืนมาหนึ่งรถหกล้อ แล้วก็เขาก็ดัมไว้ให้หน้าบ้าน นี่ก็ต้องขนจากหน้าบ้านโน่นมานี่ เนี่ยค่ะ พอขนมาเสร็จเราก็จะต้องมาใส่เรียงกันเอาไว้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ วิถีชีวิตคนอยู่ต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็คือจะเข้าหน้าหนาวเราก็จะต้องเตรียมฟืนเอาไว้ก่อไฟผิง พอเวลาหน้าหนาวนี่มันจะหนาวจัด พอเวลาหน้าหนาวมันจะหนาวจัดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องเตรียมเอาไว้ นี่ค่ะ รถหกล้อเราก็ขนตั้งแต่เช้ามา เนี่ยค่ะ พี่แตนก็ขนมาได้ประมาณ เนี่ย กองเบ้อเริ่ม อันนี้เหลือไม่กี่เท่าไหร่ เหลืออีกประมาณสองสามเที่ยวก็หมด เนี่ยค่ะ เราก็จะเอามาแล้วก็มาใส่เอาไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เรียงเอาไว้ เนี่ยค่ะ เรียงเอาไว้อย่างนี้อย่างนี้ พอมันจะได้เก็บได้ทั้งปี ฝนก็ไม่เปียก ก็คือเขาจะเรียกว่าที่เก็บไม้ที่เก็บฟืน เนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ยค่ะ เก็บเอาไว้ เยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ เก็บเอาไว้ ได้ใช้ทั้งปีดูสิ เหงื่อแตกพลั่กๆ อันนี้คือวิถีชีวิตจริงนะคะ <laughs> วิถีชีวิตจริง ๆ เลยค่ะ หน้าดำคร่ำเครียด วันนี้แดดด้วย บังเอิญมีแดดด้วยค่ะ วันนี้เราก็เลยจะได้แบบประเภทเก็บฟืนเอาไว้ ถ้าฝนตกเราก็เก็บไม่ได้ ปกตินี่จะฝนตกเก็บฟืนไม่ได้นะคะ พอดีวันนี้มีแดดก็เลยสั่งให้เขาเอามาดัมให้เมื่อวานรถหกล้อหนึ่ง นี่ค่ะ ก็ได้ฟืนแล้วสำหรับไว้ผิงไฟก่อผิงไฟหน้าหนาวปีนี้เนี่ยค่ะ เหลืออีกเดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่เรียงกันเอาไว้อีก เดี๋ยวอยู่หน้าบ้านยังไม่หมดเลยค่ะ อีกประมาณสองสามเที่ยวเดี๋ยวจะหมดละ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่แตนแดนจิงโจ้ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปวิดีโอของพี่แตนยังไงเดี๋ยวจะให้ดูวิถีชีวิตของพี่แตนวันใหม่ข้างหน้าอีกรอบนะคะ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เหนื่อยพูดผิดพูดถูกค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมวิดีโอของพี่แตนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แตนแดนจิงโจ้